สบายดีย้มเศร้าพี่น้องเมื่อนี้ภาพพี่น้องไปเลาะเบิง่งเขาเนาะ,ะไปที่วีเบิง่งเขาเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเนี่ยสุกแล้วเนาะพี่น้องแต่เพาะเกีียวแล้วแหละแต่ว่าข้าพนยังโตงกู่เนาะถ้าลงทงน้านี่นะพี่น้องวายยังทันหน้าออกยังนับกล้องเพราะว่าเป็นเขาเจ้าเนาะแล้วก็สุกแล้ว ให้ในตะว่าเป็นเป็นเขาเจ้าเบว่าเขาเจ้าตี้อะน้องพี่น้องต้นกันยังแข็งอยู่ยังทันเลยเราเนาะกะว่าออกพรรษาแล้วเนาะลงมือเกี่ยวจะได้กินขา้าวใหม่แล้วพี่น้องได้กินข้าวใหม่แล้ว <c oughs> โอ้ยยังไงเนาะ เต็มถุงเลยยังเหลือเขาเป็นเขาเนียวขาเนี้หกไข่เนาะกินเรือเป็นเขาเจ้าเบิดเมนอวีคนน่ะยันพ่นปลาคนน่ะเลยเลยใส่เขาเจ้าไปเลยเกือบเต็มถุงเนาะกันไหวคนน่ะกันไว้เพื่อพ่นปลาอึดเขาเพราะด้กินเขาเจ้าเนาะ น้ำสักกี่นะนี่อะไรกี่นกมูทาวเนาะอันนี้แมน่นอันนี้แม่นเขากรรมพิกายพิกายนี่ได้หาหกกระสอบกระต่ายเนาะกระต่ายตอนนี้ก็ยังอยู่ยังกินบุธันเบิด่นองปีนี้บลายเนาะส่องให้ ไอน,น,นี่ก็ให้นั่นว่ะหุบลายกะกินโเบิดเนาะแบ่งกันไปกินกันยังอยูอย่เนาะว่ะลายมีขาวเนี้ยเทนี้เป็นขาวขาวเนี้ยเ,เนาะฟู้ขาวซุอยู่แท่นเป็นขาวเจ้าที่แล้วนี่ ใส่ให้น้อยหนึ่งเนาะใส่ไ้ก็มันดำก็แมนหอยไปเกี่ยวได้เอามาผาดได้เกือบเต็มสอกเลยโอ้ขักลายเอาเนี้ยมันปะไทยเลยว <c oughs> เอามาเลยเึ็มกระสอบมาหวานเลยปีนดำมาเลยปีนมักลายอืมด่ายเข็นด้เขาเนาะด้เขาลายเลยเอาเนี้ยไปเลยปลเนปเลยเลยเอามาดำใส่พี่จนท้องหงหวยเลย นุกร้อยมากินเขาก่นบ่หลายหอยเต๋อพี่น้องประมาณสิบกว่าหายเนาะสุกได้จะดีกับมะเกลียวซอยอยู่เนาะพี่น้องวันซาเลยเอาชีสเกลียวเนาะชีสุงมือเกลียว แค่นี้ก็สีกค่นีสีมีแบบว่าเขียวเนี่ยเนาะลงไปลุ่มๆก็สีแกก็หนีเขา,าตาวาเข้าดำเนาะถนาฮาจีดำอนดำไหลามาเลยฝั่งนี้เป็นฝั่งนี้เป็นหน้าหน้าบริจาเนาะเป็นหน้าคนอื่นฝั่งนี้พระเจา้า อยู่บาดอื่นเขาจามีหน้าลายบอลแหละ,ะเขาจะบดลดำเนาะปกติเขาจะาก็สีห้ดำแต่ว่าพ้นบอดีกเลยบดมดดำเนาะเอ้ยเป็นเป็นบอลิง,งัวเป็นควายเนาะเห็นงามอะไรของเขาปุบมเป็นปุ่มตอกแทงเต็อนชิมเ,เ,เ,เมือ น,น,น,น้ำเขางาอย่างเงี้น่ากระไล่เติมเลยขึกมือจากเจียวควายต้องมาเลียงอีกเข็ม เป็นกระลังขึ้นข้างนั้นจะเป็นน้ำ <c oughs> <c oughs> <c oughs> บกก่บกไก,ก,ก่น้ำบ่กไก่เนาะเฮียงกัน อย่าก็ยังอันนั้นน้อพี่น้องยังลูกย่ายังปลาเลนะ่ก็มีเนาะก,กบกับปลาไหลพี่นี่ยังกบกับปลาไหลเท่าไหร่ยังหาโตนี่น้อยสามเขียดเนะสามเขียดโม ขึ้นหนีพ่นกระตกบ้ามนะตัวกระตกบัวแห้งกระตกหน้ามึงก็ก็ดีเลยก็ดีเลยเต็มหายหน่อยเนาะซุกหักแล้วนงอนคนตื่นนอนใหม่ยองหนาสิ ัหนยังมุกสื่อที่านนอนเนาะโอ้ยพี่น้องขามายามซ้สิกินขา้า,ขาวเจ้าอุข้าวเจ้าอ้ไรไลพี่น้องพี่นี่เพื่ได้พี่ว่าพีวา่ว่ากินกินข้าวเจ้าปะเตรียมไว้เรียบร,ร้อยแล้วพี่นอ้องเตรียมถุงเนาะทำสีหูกิน เน่ากระทงหนึ่งพระเจ้ากระทงหนึ่งนี่แหละพี่น้องหน้ากันเน่ากันไปพุ่นเนาะหอเทียงเอ้ยเทียงขึ้นไปเป็นบอลยิงงวดหงควายยัางเงี้พระอาทิยใส่เบ็ดจ้าเถื่อนเบ็ดก็ยัางเงี้ยงเราเลยพี่น้อง แต่วางบางเข่กับสิกบกัใหญ่ได้คขะเจ้าก็เจ้าใส่เบ็ดเอามาขายเนาะนี่่โตยิงใหญ่เห็นอย,ยอยู่ตลาดทำทำสามนิ้วจะเท่านีร่บ่เห็นกบใหญ่ยังใหญ่กับซ้องนิ้วเนาะเพราะว่าคุณใไข่เลยหน้าแเหงาปลาตะใต้บดเนาะนั่งมาใคร่แค่วนันใขร่รุ่นล่างๆนี่กับสีบดมัใหญ่ หน้ากะนบริเวณนี้จะเป็นหวยพี่เนอะติกระหวยเนาะหน้ากัหวยก็ดีอยู่เพราะฝนตกเท่ากันสามารถดูดระน้ำในหวยนี่เนาะมาดำได้ดีไปแนวนึงหน้ากระหวยเนาะนาก,ก็เก่าหูว่าคือกเกี่ยงม่ คือันาพี่้นงะขนากะโมสูงพอดีรถไทยรถไทยแหลกเก่เขาสบายเลยชื่ออไแต่ย้ำหนักพี่นนางเลยนำรถนำรถนะเนาะลดหนอกขนาบโสูงไม่แล่พันไม่แล่พันมาเพ็นงหนำออก บองงามบันไดนย้อนว่าเหนื่อยเนาะย้อนว่าข้านาขาดปัานจังไดกับวาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิรงกห้เบิรงกวายปัานเลยหนึง่งช่องสามสี่หาวยักกัไปเลยเนาะยากกับไปเลย,เลยพี่น้องปัานจังไดกับวาอยู่จุด่นากลางทุ่งกลางทห้หน้าเนะาะเข่าเลย เราก็เลยสวยงามแบนไดเนาะเป็นตออตาเลยเน,ะเนานนเนะคลิปภาพขาวซุกงามเนาะพี่เนาะ พี่น้องเลาะกางข้างหน้าก่อนบ่เนาะเพิ่งลมปลาได้เขาก็ได้ให้ในเดี๋ยวคือเขาเขาเจ้าตีอ่ะเนาะเตียกับประมาณนีเนาะมอชู่กับต้นกับแข้งเนาะแใ่้ในเป็นเขาสูงนี่สิล้มควยกันมันหนึ่งมันหนึ่งเนาะเกี๊ยวกับสิหนักนี่กับสิคิดีเกี่ยบม้วนเนาะแต่กับสิ เย็บแมวเนี่ยอย่าบไปเลยมะตัดเอาที่โดนตัดไปเลยรอบหนึ่งเนาะล่างปุ่งขึ้นมากประมาณในยาเ,นเดิมได้แต่ก็โอ้ป่าแถวนี้ นอนอยู่หน้านน่กะลงมาหา,าแหลมแทงเอากับพอ่อเลยพี่เห็น้องยิอยู่ยาม,มเช้าเสสี่หาโตย่งบริไดกับาลกับสิบประตเนาะประโอประดุกแทนพี่นี่ฮอพ่มีปลาซิวกับอะพี่นนองปลาซิวกับ่มี่ฮอปลาซิวเลียนตาไมน่าฝนบดีเนาะ,ะ,ระรนนตะะมาะก,มาะกมากกับบ่แหง้งพ่อได้ที่ห้ามเขา โมยังโมทันได้แกงนะโมแก่งฟาขึ้นมาบโมได้กะสีหาอยู่หากินยากแน่แค่เนี่แต่ว่าได้เย็นหาเฮ็ดปีนี้เฮ็ดหลายเนี่ยเฮ็ดเกิดเนาะตอนนี้กะสีเป็นเฮ็ดปัวก,กับเฮ็ดเฮ็ดกอเฮ็ดนลำมาช่วงนี้เนะาะหลากหลาย แต่ว่ากระปูยี่มเกี่ยวเขานี่กระแทบพี่นนองมันได้จี่ยามนี่นเนาะได้ปองขึ้นมากระปูได้อปองกระปูแทบต้องเป็นกระปูก้นเ่าเนาะถ้าเห็นมันแลนอยู่นี่ก็ก <laughs> กะโม่มันนีได้พี่นนอะต้องก้นเ่าแต่แทบกระปูก็ได้ตัวแรกพี่เห็นอยู่ในหูมันเนาะตัวแรที่มันแต่อยู่จับเอาไปจี่กระม่มันเนาะยังมันเป็นยังไงเนาะ กระต้นหมักช้างย้อนหมักย้อนมาหมักช้างอีกแล้วพี่นะ้องแตนพม่ามต,ต่อกระต้ตาเนาะกระต้ตายแล้วมือนั่นมาเอามะหมักช้างไปต้มกไก่ว่บบินมาใส่กับตอกระโต้ตขางตาเป็นเ่นุ่งเนาะโอ้ยกินหาวต้วมกไก่บบบน,นี้มัน,นอนอยู่แบน เทนกระเทนอืดบอลตอดแขนขาอึดเนาะมาตอดตัวกันใต้ตาอย่งนี้เป็นให้หน้าใหายาย้ใบไงเนะาะพอดีดำหมวนกะาาปกระมาณเก็ดกำมัดดำมีความงามของเขาพี่เนาะนีะ่คือความงามของเขา้านะ ไปทางหน้ากะสีออกเคียวๆชี้เคียวๆเ,เ,เ,เนี่ยเนยยาะอยู่ตามเัมอนมีตามแถวหมไหมสำหรับคลิปนี้กะข้าก็เสียวส้สำนีก้อนน้องๆเพราะกันคลิปหนาเพราะขอบใจทุกท่านที่ขมาหับส้มคลิปเต่ต้นจนจบเนาะ ก็หายู่ดีมีแห้งดำรว,วยดำรวยเลยพี่น้องขอขอบใจนหลายเนาะสบายดี